สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ให้บริการฉีดวัคซีนเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่มีโรคประจำตัว ในประเทศไทยมีจำนวนเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ห้าจุดแปด ล้านคน เป็นเด็กกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค ประมาณ เก้าแสน คน คณะกรรมการอาหารและยาอนุมัติให้ใช้วัคซีนชนิด mRNA ของบริษัท ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค ในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ขวดสีส้มขนาด สิบ ไมโครกรัม โดยฉีดเข้าชั้นกล้ามเนื้อ สอง โดส ห่างกันอย่างน้อย สาม สัปดาห์ แนวทางการฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคประจำตัวได้แก่ หนึ่ง โรคอ้วนที่มีภาวะทางเดินหายใจอุดกั้น สอง โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง รวมทั้งหอบหืดที่มีอาการปานกลางหรือรุนแรง สาม โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง สี่ โรคไตวายเรื้อรัง ห้า โรคมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ หก โรคเบาหวาน เจ็ด กลุ่มโรคพันธุกรรม รวมทั้งกลุ่มอาการดาว ที่มีภาวะบกพร่องทางระบบประสาทอย่างรุนแรง เด็กที่มีพัฒนาการช้า การเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีน ปรึกษาแพทย์ประจำตัว พักผ่อนให้เพียงพอ เจ็บป่วย มีไข้ เลื่อนการฉีดไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ กินยาประจำ ดื่มน้ำได้ตามปกติ ทำใจให้สบาย หลีกเลี่ยง เรื่องเครียด หรือวิตกกังวล ผู้ปกครองลงชื่อในใบยินยอม เตรียมบัตรประชาชน สูติบัตร สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปี ให้พร้อม วันที่มารับการฉีดวัคซีน เสื้อแขนสั้นและกว้าง เปิดหัวไหล่สะดวก ใส่เสื้อผ้าท่อนบน ท่อนล่าง แยกชิ้นกัน รับประทานอาหาร ดื่มน้ำ ปกติ ขั้นตอนการฉีดวัคซีนที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หนึ่ง คัดกรอง เริ่มจากตรวจสอบเอกสาร วัดอุณหภูมิ น้ำหนัก ส่วนสูง รับใบยินยอม บัตรคิว สอง ลงทะเบียน เริ่มจากยื่นเอกสาร บัตรประชาชน สูติบัตร สาม ฉีดวัคซีน สี่ สังเกตอาการ สามสิบ นาที ส่งเอกสารก่อนกลับบ้าน รับบัตรนัดเพื่อฉีดวัคซีนเข็มที่สอง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายอย่างหนักหลังฉีดวัคซีน หนึ่ง สัปดาห์ การเฝ้าระวังหลังการฉีด ผลข้างเคียงจากวัคซีนมักเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสาม สัปดาห์หลังฉีด ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรง เช่น ปวด บวม แดง คัน หรือช้ำในจุดที่ฉีด มีไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลีย ไม่สบายตัว ครั่นเนื้อ ครั่นตัว ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามข้อ และกล้ามเนื้อ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย รุนแรงพบไม่บ่อย เช่น ผื่นลมพิษหลังฉีดทันที แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก หอบ เหนื่อยง่าย เจ็บหน้าอก ใจสั่น ปวดศีรษะรุนแรง ชัก หมดสติ หากมีอาการรุนแรง ควรรีบพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือติดต่อสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งห้า สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โดยทางสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่อการดูแลผู้ป่วยเด็กที่มีผลข้างเคียงหลังฉีดวัคซีน ข้อมูลการฉีดวัคซีนของเด็กไทยทุกคนจะส่งเข้าสู่ระบบการเก็บข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข และสามารถตรวจสอบได้ผ่านระบบหมอพร้อม แปดสิบ ปีกรมการแพทย์ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิต